ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ แมทชิงบัดดี้ไฟท์
ไฟไฟไฟ
นิวไดรฟ์
ได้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 
เสมอแล้ว วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่สามพฤษภาคมนะครับเข้าเดือนใหม่หลังจาก
ยา
เดือนร้อนๆมาสู่เดือนที่ร้อนกว่านะครับไม่
รู้เรื่องเลย
มาดูว่าคู่แข่งขันวันนี้กัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคชัย
ใช่มาอีกแล้ว
โชคชัยมีบัว
โชคชัย
มาได้ไงไม่รู้
ฟาร์ม
โชคชัยมีอะไรวันนี้
มีเมจิก
โชคชัยมีเมจิกโอ้โหโชคชัยมีเวท
มีเวทมนต์ วันนี้มีเวทมนต์มา
อันนี้
มาไหม
มันเหมือนมีเวทมนต์
นะ
มาไหม
อ้าว
อ๋อแบลิสด้วย ว่าไงครับจีโน่แบลิส
บาลินครับตอนนี้ deck แม่มดตอนนี้ใส่ไมแกนฟอเตอร์คอกได้แค่ไม่เกินสองใบ
สอง
สามไหมเหรอ
แต่ว่าอาคิเดียเนี่ยปลดมาแล้วใส่สีได้
เฮ้ย
อ่าเยี่ยมไปเลยนะครับ
ใส่บัดดี้ได้
อ่ะเปิดมาเนี่ยมีนาฬิกาสั่ง
วันนี้เขาเจอกับอะไร
เรียบร้อย
เอเจนต์ครับดิฟ
เฮ้ยนายอีกแล้วเหรอ
ครับผมคนคนเดิม
โอ้โห
คนดีคนเดิม
ดูดูฟังหน่อยดูฟังหน่อยดูฟังหน่อย
เอาแยะเอาแยะท่าเดิมๆ
คน คนดูบอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้นี่แม่งเล่นแต่เด็กเดิมๆ
เออน่า
อืม
เรื่องของ
เปลี่ยนไปได้ไหม
ข้อดีของ เรื่องนี้คืออะไร
ไม่รู้ไม่บอก อยาก
มีคนมี
แฟ
รู้เล่นเอง
คนบอกข้าง
กสวย
มีคนบอกข้างหลังว่า
แฟกสวยแฟกสวย
anti dragon ได้
ใครใครบอก
ใช่ครับ
เออ
อ่า
anti dragon ยังไงอธิบายหน่อย
ใครบอก
ทั้งกระดานมี double attack แล้วก็ตีหนึ่งคีส่วนมากดราก้อนเนี่ยมันจะชอบกันพวกสองคี
ตามมาละ
up แต่การปาโล่เรื่อยๆกับหนึ่งคีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของดราก้อนไง
อ๋อ น
อืม
มันไม่
ะ
ก็ไม่ถูกใจ
คุ้มเงิน
ไม่คุ้มดักก็ไม่ถูกใจ
แต่ก็ไม่สนใจอ้าวมาหาผู้เริ่มแรกเลยดีกว่าเฮ้ยผู้เริ่มก่อนผู้ผิด
หนึ่งสองสาม
โอเค
ไอโกเฟิร์ส
สำหรับส่วนใครที่สนใจเล่น Buddyfight Overdrive นะครับ บีเอฟ
เอ้ย
โอ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งออกมาแล้วครับ
คุณรีบเหรอ
มี Time Dragon Dragon Swan นะครับ
โทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ให้อ ไม่ให้อภัย
หกร้อยหกสิบหกชิ้นนะครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
กล่องละสองร้อยห้าสิบบาท
อุ้ยยังไม่ได้แตกเด็กเลย
ถูกจัง
เป็นตัวเสริมนะครับนี่
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยแต่มีจุ่มหลังกล่องที่กี่บาทครับ
เดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยวแต่งให้
จุลกล่องสามใบเลยทีเดียว
ยอมไม่แต่งให้
เฮ้ย
จุกจุก
<coughs>
จุกจุกสวยๆแต่หลังกล่องสวยจริงนะสวยมาก
สวยครับสวย
แต่ทางที่ดีก็มาเล่นบัดดี้ไฟท์ nd ดีกว่า
อ่าชอบ
มัน เสถียรกว่า
ชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นเลย โอ๊ยโดนเหยียบ
ชอบเอ็นดีชอบเอ็นดี
เสียงเสียงเด็กที่ไหนวะ
เด็กเข้ามาเด็กเด็กเข้า
เด็กเด็ก
เริ่มมาแล้ว
เสียงเด็กใหญ่เลยอะ
เอาเลย
เด็กเด็กโคง
จั่ว
อะไรนะโทรโคง
เด็กโคงโคง
อ้าว
ผ่าน
จั่วจั่ว
เข้า turn
ผ่านเลยไม่ต้องเล่นแล้วผ่านเลย
เข้า turn เอลีครับ เอติวิท
จะพูดชื่อจริงผมทำไมครับเนี่ย
อ่า
เรียกเต็มยศ
เรียกเต็มยศทำไมบัดดี้ขอ
มีคนเรียกโชคชัย
โอ้ยมาไวมาก
มีรอบอะโกงไง
เฮ้ยเอาแล้ว
เด็กชายเตวิทโกง
เราย่าเป็นคำพยากรณ์เสียบเจนเกตครับหงายกิฟต์เคาน์เตอร์หนึ่งใบครับเป็นสภาพหงายเปิดห้านำบัดดี้ถามว่าบัดดี้นะสีเขียว ไม่ใช่การขึ้นมืออะไรก็ได้
อ๋อก็ผมจะเอาอ่ะไม่มี
มีประโยชน์ทิ้งไป
ต้องแสดงด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นเลยยำ
ไม่แสดงครับเพราะไม่มี
เฮ้ย นี่บอกว่าอะไรบอกสองพัน
เออ
แบท
โอเค
โอ้ยหนึ่งคี
หนึ่งคีอันนี้ก็ได้
จบเลย
สำหรับเมจิกแล้วหนึ่งคีโอ้ยชิวเลย
เข้าเทิร์นครับ จัว
มันแค่เพิ่งเริ่มต้น
มันจบแล้ว
จริงเปล่าอนาคิน
แพ้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มาทางกู
ฝั่งโชคออกตัว
ชาร์จ จั่ว
ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ไม่ไหวถ้าพูดยังไงโชค
โอ้ย อย่าอย่าอย่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออว่ะ
เก็บไว้ก่อน
เออจริงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันใช่ไหม
ไม่ตายรับไม่ตายรับ
เอาดีลองดิ
เออ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ลองดิลองดิ ลองจัดดิ
เข้าสนาม
เป็นโจดี้ครับ
เปิดเจ็ด
กลับมาเป็นพระเจ้า
นำแม่มดหนึ่งใบขึ้นมือครับ
ห้า
เอาขึ้นมือแล้วไงต่อครับ
หก
แล้วก็
แล้วก็เจ็ด
จะบอกอย่าบอกว่าจัดไปแล้ว
ทิ้งมือหนึ่ง
ครับผม
มีใบเดียว
แล้วก็ถ้าเราไม่หยิบทิ้งมือสอง เราเล่นนะ
<laughs> เช็ค
ช่วยทำหลุม
เช็คแบบโอ้โห
ลงมาแม่งมีแต่ข้อเสีย
ข้อดีคืออะไรเออ
ขึ้นมือ
หยิบเป็นอาคิเดียโอ้ตัวนี้ปลดแบนแล้ว
เออ
แล้วก็
แต่ใส่หกใบใช่ไหม
แล้วก็
ใส่หกใบเลย
ทิ้งมือครับทิ้งมือ
แล้วก็ แล้วก็
เฮ้ยเขาทิ้งช้าวะเอามีดมาดิอ่าโอเคเ
อ่ะอาคิเดียนั่นแหละไป
อุ้ยทิ้งอาคิเดียเลยนะครับ
ฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแล้วอ่ะตึง
เออ
ไม่เอาละงอน
งอนแล้ววะ
ไม่เล่นไม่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 รู้จะเล่นอะไรแล้ว ดูก่อน
ใครที่เป็น
อ่ะติดไว้ก่อนดีกว่า
สาวกฮีโร่นะรอ
เฮ้ย
หนึ่งไลท์
เดือนหน้าเดี๋ยวฮีโร่จะมาแล้ว
ก็จะเก่ง
ไม่เออรับดาบจั่วอะไรเงี้ยไม่ใช่
<laughs> รับดับ
หลับดับจูอ่ะเฮ้ยคุณตัดฟันนะ
วัด
มันเล่นได้
ทำอะไรดี
นั้นแหละ
เซรีเบียวนะ
บัดดี้ขอ
ลงบัดดี้ครับ
ครับผม
กิฟเคาน์เตอร์ลืมบอกนะครับคำพยากรณ์ของเซียเนี่ยมันจะไม่ได้ฮิวนะมันคือการหงาย
แล้วก็ฮิวหนึ่ง ลงเปิดสาม
ใช่ครับ
มันได้กดบัดดี้กิฟ
มันบอกว่าอะไร
หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กองหนึ่งใบทิ้ง
ดูสาม
ใบขึ้นมือใบใต้กองใบทิ้ง
หนึ่งใบไปท็อป
เออเอาลงมือไปไปท็อป
แล้วก็แปะท็อปใบหนึ่ง มันเป็น
ใครใครเขาแรปอะไรกันนะ
วันนี้เรามีจัดกันเยอะมากเลยครับ
ใบนี้
จริงครับลุมล้อม
เพราะว่าจัดรู้สึกหมั่นไส้เหลือเกิน
มาซาใคร
คนที่พูดอยู่ครับ
มันจะมีอยู่ <laughs> มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยวันนี้มีแต่คนลุมลุมแกล้งผมครับเนี่ย
อ๋อส
อะไร
เขาบอกว่าถ้าคนชอบเขาจะแกล้งคนนั้นบ่อย
จก
เหรอ
ๆใช่
เลิกชอบกูดิ
แบทเทิล
ไม่ต่อยลุมลุมเลยก็ได้นะ
แบทเทิล
Battle ครับ
พอตเตอร์
เคาน์เตอร์ทิ้งเป็นบัดดี้กิฟครับ
ยิงตัวไหน
ดูมือกี่ใบ
ทำลาย monster ก่อน
สี่ใบ
สี่ใบ
สี่ครับ
จูดี้
ยิงเป็นอาคีเดียเลย
ไปเลยแล้วก็
กิฟบอกว่าสุกทิ้งครับ
ขึ้นเทค
เบอร์เจ็ดครับ ลงกอก้อนไม่เกินสามใบโดยใช้ค่าคอคอร์ส
มันมาแล้ว
ไม่ ไม่เจอก็ทิ้ง
แต่
โอ้โหมือไม้สั่น มือไม้สั่น
โอ้ย อันนี้ทำทรงนะทำทรงนะทำทรงนะ
โอ้ย โอ้ยพี่จ๋า
ตรงไหมอยู่
จ่าอะไรวะ
พี่จ๋า
ใจเกตใจเกต
เกต อุ้ยสุดลงดอกไปแล้ว
เดี๋ยวเสกขึ้นมือ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ฮะ
เสร็จยัง
เสร็จขึ้นมือ
อ่าเสร็จละ
ผ่านเลย เฮ้ยเดี๋ยวตีได้ไหมอ่ะ
ไม่ตีหรอกตีได้ครับตีได้
ตีได้
อ๋อตีได้ตีได้อ่ะอันนั้นตีตีข้าง
ไปดิรออะไร
โอ้ย
ผ่านเถิด
ตัว
มือไม้มือไม้สั่นทำไมอ่ะเฮ้ย
หลังร้านไหม
เฮ้ยเย็นไว้
นั่งร้านอะไรก็ได้ไป
มาเลยมา ชาสอง
โอ้ยเราเป็นกวางเรนเดีย
เอาเลย
มันมังกรไม่เหรอ
ลงมาชาร์จสองครับถ้ามีกิฟสอง
ได้ฮิว
ไอลิฟลืมนะ
ไม่ลืมไม่เคยโกรธ
แปลกๆอะ
โอเวอร์ซุย
อุ้ยของลับโผล่อะแบ็คไฟเดย์เอามาหาเลยเนี่ย
หนึ่งเกตสองชา
หายใจ
ตลก
หนึ่งเกต
ก็ผมจะหลบ
บวก double
เดียว
เอา แบท
เฮ้ยเฮ้ยอะไรได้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 
โอเค
ตัวกลางนี้แหละ
ไม่มีหรอยืนสามพัน
ดีเฟนต์เท่าไหร่ สาม
โอ้ยืมสามพันรีบบอกหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยตี
เครียดเลย ตีกลาง
ไปเลย
ดับเบิลหนึ่ง
ไป
เอากดแรงนะหนึ่ง
ไป
หนึ่ง
ไป ไป
หนึ่ง หนึ่ง
ไป
โอ้โหเฮ้ย
ไฟนอล
โอ้ยเอาเลย
เฮ้ย ไหลเป็นน้ำ
จบ
อ่า
จาน
กลางทัวร์นะกลางทัวร์
เข้าเลยครับ จั่ว
คากันทัวร์อะไรวะ
กันชัวร์
มีด้วยเหรอ
เปลี่ยนช่องกลางยังจะปาได้ก่อน
มีทุกอย่างอ่ะ
ชาร์จ
เอ้า
และจั่ว
ผมบัฟไอ้เกาะไอ้ดอกหันหน่อย
เมา เมาเมานี่เมา
กดยึดอยู่
เลิกยึดดิพี่
โอ้ย
ให้อ่านก่อน
ไม่ให้อ่าน
แปะคืน
เอาผมโดนหน้างั้นอ่ะ
อะไรก็โดนหมด
ต้องใช้สองเกตไล่
สองเกตบัดดี้เฮลมีตันดิ้งดอง
เฮ้ยเอาเลย
อืม
เอ้า
มั่วมั่วมั่ว
จั่วการ์ดสองใบ
มันไม่มียัง
เอ้ามีอนาคต
โคตรเตวิทเลย
เกี่ยวอะไรกับชื่อกูวะ
เออ
โคตรตีใช่ไหมอืม
เด็กชาย
ข้อ
โคตรเตเลย
เตวิท
เฮ้ยคุณเป็นอะไรกับชื่อผมวะเลิกจับดิมึงอะ
เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มผ่านไปเรื่อย
เริ่มไม่เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มโกรธแล้วเริ่มโกรธแล้ว
โอ้ย
โมโห โมโหหิวแล้ว
ครับก็ฝากถึงไทยบัดดี้นะก็ส่งของโปรโมมาให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ เอ็น ดี อ่ะมีคนเล่นเยอะมาก
ใช้ไปนี้
จริงครับ
ขอเอามาเยอะๆเลยได้ครับ
อ่ะเอาเลย บาย
บายหัวกองเฮ้ย
สวย
มันคว่ำเลยวะมันคว่ำปะ
มันคว่ำหรือไง
อ้าว
อ้าวขอโทษ
ไม่เป็นไร
นี่
มันคว่ำเอาไว้ไหนดี
โชว์
เดี๋ยวมันจะงงเอาไว้นี่ก็ได้เออ
แต่เออ พี่ไม่เห็นหรอก
โชว์โชว์
ไม่เห็นไม่เห็นทุกคนไม่เห็น
ไม่เห็นก็แย่เปิดมัน
ไม่รู้ไม่เห็น <laughs> ซะสวยเลย
ตัวไม่เห็น
มันบอกว่า
แล้วก็ชี้เพื่อน
ทุกตัว power บวกสองพันใช่ไหม
ตัวเลยอะทุกตัวเลย
มันบอกว่าเลือกหนึ่งใบ
เออ
เออตัวนี้บวกสองพัน
<laughs> ทุกตัวเลยเก่งจัง
ขอโทษครับ เด็ก ไม่ใช่เด็กผม
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเอาไปเผาทิ้งอะ
เฮ้ย
อยากออกตัวครับตอนนี้ออกตัว
ดูดอกก่อน
ไม่รู้
คอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงนะคนก็มีจิตใจเหมือนกัน
จริง
เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวร้องไห้
อยากด่าคอมเมนต์มาเอ้ยไม่ใช่
ขอโทษอยากเจ็บก็ขโมยมา
เราอยากจะใส่อารมณ์อะไรแล้วก็ต้องมาใส่ที่บัดดี้ไฟนะ
ใช่ครับ
เอ็น ดี นะอย่าโอได้นะ
โอ้ได้มัน
ไม่เล่นด้วยนะ
มันไม่ได้
เล่นแต่แรกนะ
อ่ะ battle ครับ
แพทเทิร์นอะไร
เอาเลยครับ
อืม
โชว์มืออะไรอะ
อยากโชว์เฉย
โชว์มือขึ้นแล้วหมุนหมุน
อืม
ตีอะไร
หกพัน
โซ่
บวกสองพัน
โอ้โหเข้าด้วยจาน
จบเถิน
เอ้ย
มีบอกหวานเจี๊ยบแล้วผมเสียก็โซเดียว
โอ้ยพี่จ๋า
ชื่อ
เออ
เลือดจะหมด
ไม่ไหวแล้ว
ไปเลยละกัน
โอ้โหไม่เก็บด้วยเอาไว้เอาหยิบกิฟก่อน
มันมาแล้ว
ใจคิดอ่ะไม่ต้องใจหรอ
ไม่มีเกย์ครับ
โอ้โห
นอกจากเกย์ครับ
เย้
เดี๋ยวนี้ไปโชว์ คอมโบ หกสิบสองเวฟ
อุ้ย
ยิงกลางที่
ยิง
หุ้ย
ไม
สองไลท์
ยี่สองเลือดเอ้ยเกินไป
่เออ
แพทเทิร์น
ครับผม
หนึ่ง
หนึ่ง
ดับเบิล
หนึ่งเรียบร้อย
เอือจบแล
เอ้อแตก
วจ้า
แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
เย้
ยกมือกันยกมือกันเต็มเลย
ยกมือกันหมดเลย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็น
รู้กระแทกมือเลย
กระแทกผู้อาวุโส
โอ้ยจัดอะ
กระแทกกันนอกจอ
อืมอ่ะอ่ะกันนอกจอ
นี่ยินดีด้วย
ครับผม
อยู่ด้วยกับไตวิท
ครับผม เลือกจับ
เริ่มไม่ไหวแล้ว
เรารีบไปยุ่งเขาเลย ก่อนก่อนขอโทษพี่เกม
จะให้พี่ลิฟเราฝากบอกอะไรกับคนที่อยากเล่น บัดดี้ไฟท์ nd นะครับ
อ่าพักไป
หนีไป
บอกแหละ
เอา
อ่ะจบเลยกันนะ
มามาเล่นมาเล่นกันเยอะๆนะครับเกมดีๆครับผม
โอเค โอเคครับ
มันไม่ใช่เกมนะ
ทีดีทีดีก็ไม่แพงนะมาซื้อกันได้
มันคือการ์ด
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
ในการฟันนี้นะครับฟันนี้
<laughs>
อ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับตอนนี้ไปแล้วเฮ้ย
สิ่งหล่อเฉย
รีบเผาแล้วนี่หว่า
ให้ไปแล้วครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ่าให้ไปแล้วไปดูที่เก่าได้นะครับอ่าวันนี้ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูครับ
ไปดูคลิปเก่านะ บ๊ายบายครับ
ไอ้ไอ้ตัวมุดข้างล่างนี่อะไรเนี่ย
นอกจอนอกจอ
เฮ้ยเสียงเสียงแปลกๆนะเสียงแปลกนะ
มีเสียงนะมีเสียง